ในคดีที่มีผู้มากล่าวหาว่าพาลุงพลเนี่ยหนีหมายจับนะครับ มีบุคคลน่ะพาลุงพลหนีหมายจับนะฮะแล้วก็มีหมายเรียกของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ก็น่าจะนัดวันที่ สิบสอง ตุลาปี หกสี่ นะครับ ตามที่เราทราบข่าวกันอยู่นะฮะแต่ก็ปรากฏว่าน่าจะมีการไปรับทราบข้อกล่าวหาก่อนวันที่ สิบสอง ตุลานะครับผมนะฮะซึ่งในส่วนนี้ครับความผิดฐานพาผู้ต้องหาหลบหนีเพื่อไม่ให้ถูกจับกุมเนี่ยนะครับมันมีโทษคุก สอง ปี ปรับ สี่หมื่น นะครับ อันนี้คืออัตราโทษสูงสุดนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะครับทีนี้ถามว่ามันจะเป็นความผิดไหมนะครับ เขาดูกันที่เจตนานะครับถ้าเจตนาเนี่ยจะพาลุงพลนะครับหลบหนีนะครับเพื่อไม่ให้ถูกจับกุมเนี่ยนะฮะก็คือพาไปที่อื่นเลยนะครับไม่ให้ถูกจับกุมนะฮะแต่เนี่ยพาลุงพลไปสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็ลุงพลก็เดินต๊อกต๊อกต๊อกเนี่ยเข้าไปในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับผมก็ยังสงสัยว่ามันจะเป็นข้อหาพาผู้ต้องหาหลบหนีเพื่อไม่ให้ถูกจับกุมได้อย่างไรนะครับในคดีเนี่ยนะฮะอนาคตเนี่ยอาจจะมีคนหน้าแหกอีกนะครับเพราะว่าแพ้คดีนะฮะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผมมองนะโอกาสที่จะ ทางอัยการจะสั่งไม่ฟ้องนะครับหรือว่าทางตำรวจสั่งไม่ฟ้องหรือว่าทาง ศาลเนี่ยอาจจะตัดสินยกฟ้องนะครับมีความเป็นไปได้สูงนะครับนะฮะที่จะยกฟ้องหรือว่าสั่งไม่ฟ้องเพราะดูแล้วเนี่ยครับ การพาผู้ต้องหาหลบหนีเนี่ยถ้าพาออกไปนอกประเทศนะครับพาข้ามไปฝั่งลาวอะไรอย่างเงี้ยเออมันยังฟอยังมันมันยังฟังพอแบบ make sense บ้างนะครับแต่เนี่ยพามาสตชนะครับแล้วก็ประกาศชัดเจนว่าจะมามอบตัวกับทางผบตรนะครับแล้วมันจะเป็นการพาผู้ต้องหาหลบหนีได้อย่างไรนะครับตรงนี้ผมก็สงสัยอยู่นะครับแล้วก็คาดว่าในอนาคตเนี่ยจะมีคนแพ้คดีอีกนะครับแล้วก็หน้าแหกกลับไปนะฮะเพราะว่าคดีเนี่ยโอกาสที่จะไม่ผิดอ่ะมันมีเยอะนะครับแม้กระทั่งตำรวจเองอาจจะยกอาจจะสั่งไม่ฟ้องอัยการอาจจะสั่งไม่ฟ้องหรือศาลอาจจะสั่งยกฟ้องก็เป็นไปได้นะครับผมเดี๋ยวจะมีคนมาบอกอีกนะครับว่ามึงเป็นศาลเหรอมานั่งตัดสินนะครับก็อยากถามกลับเนี่ยคุณเห็นผมอยู่บนบัลลังก์หรือไงนะนะฮะนี่ก็ใส่เสื้อยืดนั่งอยู่สำนักงานเนี่ยนะครับมันก็เห็นอยู่ไม่ใช่ศาลนะครับถามโง่ๆนะคำถามเนี่ยนะครับผมนะเราก็เป็นชาวบ้านธรรมดาที่จะสามารถมาวิเคราะห์คดีได้นะครับก็คดีมันเป็นข่าวอ่ะเราก็เอามาคุยกันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะแปลกนะครับแล้วก็ มันก็เห็นชัดอยู่นะครับว่ามันไม่ได้มีการหลบหนีนะครับแล้วมันจะเป็นความผิดได้อย่างไรนะฮะมันก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วตัวผมเองก็ไม่ใช่ศาลก็รู้กันอยู่นะครับผมเป็นทนายนะฮะไอ้คนที่ถามนี่ก็โง่ๆนะลองดูชัดๆนะครับดูดีๆผมก็เป็นทนายนะครับก็ไม่ใช่ศาลก็รู้กันอยู่จะมาถามทำไมนะฮะแล้วเราก็มีสิทธิ์นะครับที่จะวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่ามันเป็นข่าวสารที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตนะครับซึ่งคดีเนี่ยผมก็มองโอกาสที่จะรอดเนี่ยมันเยอะอยู่แล้วนะครับแล้วอนาคตเนี่ยเดี๋ยวก็คงมีคนหน้าแหกอีกทีนึงนะครับเพราะว่าเอ่อเขาเรียกว่าแพ้คดีนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตำรวจอัยการอาจจะสั่งไม่ฟ้องหรือศาลอาจจะยกฟ้องก็เป็นไปได้ครับ